สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาตามหาหญ้าหวาน หญ้าอ่อนๆ อ่อนๆ คือเราเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ มันก็เลยยังไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีบ้างอะค่ะ แต่เห็นตรงไหนมันมีหญ้าก็อยากไปหานั่นแหละ พูดง่ายๆซะก็ ถามว่าทำไมถึงหา ทำไมถึงอยากกิน เป็นวัวเป็นควายเหรอกินหญ้า เออ ก็ไม่รู้นะ ชาติก่อนเป็นวัวเป็นควายหรือเปล่า แต่มันคือเป็นหญ้าที่หวานนะคะ ต้นมันจะเหมือนต้นข้าวโพด เออ มันมีวิธีสังเกต มันจะเป็นหญ้านั่นแหละ เป็นหญ้าพันธุ์หนึ่งที่กินได้ แล้วต้นมันก็จะมียาง มันจะมีสองสายพันธุ์นะคะ อันนึงมันก็จะเป็นดอกสีเหลือง อีกอันนึงก็ดอกมันจะเป็นผงผงสีดำ แต่เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดู เนี่ยค่ะ เดินมาจนรอบภูเขารอบเนินเลย เพิ่งเจอหนึ่งต้น เห็นไหม ดู นี่คือลักษณะของเขานะคะ มันจะเหมือนข้าวโพดน้อยข้าวโพดอ่อนน่ะ คล้ายๆ เออ แล้วต้นมันก็ไม่ได้แข็งเหมือนหญ้าทั่วๆไป มันจะมีความเป็นกอเป็นอันนี้ของมันอยู่ อืม อันนี้ยังไม่มีดอกยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ถามว่าทำไมถึงรู้ก็กินบ่อยอะ กินจนจำได้ว่ามันเป็นต้นแบบนี้ แล้วลองเด็ดยอดเด็ดใบมากินนะคะ คือมีรสชาติหวานเลยนะ แต่เราไม่กินดิบนะคะ เราชิมชิมเฉยๆ อืม คือเดินขึ้นเนินแล้วนะคะตอนเนี้ย กินอาหารดีๆมาเยอะแล้ว ลองมาหัดกินหญ้ากันดีกว่าเรา เบย เนินนี้เขาน้อยๆลูกนี้นะคะ เดินจนรอบเลย ได้มาสองต้น คุ้มไหม นี่เลย ต้นนี้เลย ภูเขาน้อยๆนี้เลย เนินเขานี้เลย ดูเสียก่อน ที่มันแบนแต๊ะๆอย่างนี้เด็กน้อยเดินเหยียบมันนะคะ เห็นไหม มันจะมีดอก เอ่อ เรียวๆขึ้น เนี่ย มันเห็นดอกเลยแหละ มันจะมีสองพันจะให้ดู อันนี้ก็คือแบบ เป็นพันธุ์ที่มันดอกสีเหลือง เห็นไหม มันเหมือนข้าวโพดนะเราว่า เริ่มเหมือนต้น เหมือนต้นข้าวโพด เหมือนต้นอ้อยอะไรสักอย่างเนี่ย แต่มันก็คือหญ้านะคะ อ่ะ เดินไป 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 จะถ่ายให้ดู คือมันเยอะมาก ตอนที่เก็บนี่เด็กกำลังเลิกเรียน นี่ อันยะ อันยะ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นอะไรไหม อย่างเยอะเลย อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งที่ดอกมันตุมๆอะค่ะ เห็นไหม มันจะไม่ มันจะป้านๆ มันจะไม่แหลมเหมือนอีกพันหนึ่งนะ เออ แต่มันก็อยู่ด้วยกันแหละ อยู่แถวเดียวกันแหละ เราสงสัยว่ามันอาจจะเป็นต้นตัวผู้กับต้นตัวเมียอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เราไม่รู้อะค่ะ ไม่ไม่ใช่วัวใช่ควายเนี่ยน่าจะได้รู้แบบมีความเชี่ยวชาญในด้านหญ้าป่ะภาษา ไม่ได้หาข้อมูลพูดยังไงก็จะว่ามันวัวมันควายไหลกันเนาะ เออ เนี่ยค่ะกอเดียวค่ะ ใหญ่ใหญ่ทั้งกอเลย แล้วตอนที่เก็บนี่ก็ไม่ได้สนใจนะคะ ว่าใครจะมองกูหน้าด้าน เด็ดเอาเด็ดเอาเด็ดเอาลูกก็มาบอกเออเอาไปทำให้กินด้วยนะแม่เดี๋ยวถึงบ้านแล้วนะวะ ทำไมถึงกล้าเก็บไม่กลัวหมาขี้หมาเยี่ยวเหรอคะ ปกติแล้วนะคะในโรงเรียนเนี่ยเขาจะไม่ให้เอาหมาเข้ามา หมามันไม่เข้ามาขี้มาเยี่ยวในนี้หรอก แต่เดี๋ยวโรงเรียนหยุดจะแวะเข้ามาเก็บนะคะ ถ้าเขาไม่ตัดหญ้าออกซะก่อน ที่นี่เขาจะดูแลรักษาเรื่องความสะอาดนะคะ เพราะว่าหญ้ารกๆสูงๆเนี่ยมันก็ จะมีพวกงูพวกเห็บพวกอะไรอย่างนี้นะ อันตราย สวีเดนก็มีงูนะคะ แต่เป็นงูตัวเล็กๆ แล้วก็มีพิษ สำหรับคนที่แพ้ผึ้งแพ้แมลงสัตว์กัดต่อย ก็ตายได้เช่นเดียวกันนะ ก็ระวังหน่อยนะคะ หน้าร้อนก่อน ทีนี้นี่จะให้ดูนี่เป็นดอกแบบที่มันข้างในมันเป็นสีดำนะ มันจะเป็นผงผงฝุ่นๆเลย ไม่แปลกนะคะ กินได้นะ ใครไม่กินไม่รู้เรากิน เออ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเห็นไหม มันจะเป็นดอกยาวๆแล้วข้างในอะค่ะ ดอกมันเป็นสีเหลือง ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะ ก็เก็บไอ้ดอกที่เป็นสีเหลืองมากิน แต่ของเราอะค่ะ กินหมดทั้งสองอย่าง แต่ไอ้ดอกที่เป็นสีดำๆอะเราเด็ดมันออก คือเอาแค่ก้านมากิน ทีนี้มันก็จะมีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันว่า พี่มันสาก รสชาติมันคล้ายๆหญ้า เราก็เอ้า ก็หญ้าเนาะ แต่เคยกินเหรอถึงรู้ว่ารสชาติหญ้ามันรสชาติแบบไหนน่ะวะ เออ เรานะคะ เอาดอกมันออกว่าดอกมันเนี่ยแข็ง ก็เอาพวกก้านมันที่อ่อนๆนะคะมาผัด เห็นไหม มันก็จะฟีลคล้ายๆ อะไรอะ คล้ายๆผักบุ้งผักกระเฉดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กรอบๆกรุบๆ เราจะให้ดูว่ากินกับอะไร This is a <laughs> มาม่าเกาหลี เนี่ยค่ะ เอายอด เอาแต่ยอดมาแล้วก็เอาก้านมาเด็ดใบออก แม้ใบมันสาก แม่จะกินก็ต้องหัวประยุกต์นะแม่ แม่นวัวแม่นควายเว้ย จะกินทั้งใบทั้งดอกมันก็มาไหวเด้ มันแข็งๆก็เอาออก อร่อยมาก ดู ลูกไม่ได้กินหรอก